สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้มาเจอกับช่อง Zeng Trader นะครับวันนี้นะครับเราจะทำเป็นเหมือน Vlog Lifestyle แบบว่าเออวันนี้เราทำอะไรบ้าง หรือถ้าคนที่เป็นเทรดเดอร์ส่วนใหญ่เขาทำอะไร ซึ่งผมเอาจาก base ของตัวผมเป็นหลัก คือต้องบอกก่อนนะว่าในช่วงเช้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะครับที่เราจะต้องตื่นมาแล้วเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อย ผมมองว่าการที่เราตื่นเช้าขึ้นมา แล้วก็ทำสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้ให้ประสบความสำเร็จ มันเป็นเหมือนกับ small win ในทุกๆเช้า ไม่ว่าจะเป็นการตื่นเช้าตามเป้านะคือตื่นเช้าของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอย่างผมก็ประมาณเก้าโมงช่วงประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ผมจะเคลียร์ตัวเองนะเคลียร์ตัวเองยังไงบ้างก็คือเป็นเรื่องของอาหารเช้าทำธุระส่วนตัวหรือเป็นการกินกาแฟ หลังจากนั้นเป็นช่วง สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งเนี่ยช่วงเวลาเนี่ยคือผมจะเดินไปที่ส่วนกลางของคอนโดนะครับแล้วก็อ่านหนังสือนะครับดังนั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับว่าวันนี้เซ้งทำอะไรบ้างกับ Vlog One Day Not Day One ก็เรานะครับจะอ่านหนังสือประมาณ สามสิบ นาทีนะครับก็น่าจะจบประมาณ สิบเอ็ดโมงพอดีก็หลังจาก สิบเอ็ดโมงเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะเทรดภาคเช้าคือช่วงเวลาเทรดในตอนเช้าของผมเนี่ยจะอยู่ประมาณเอ่อ เก้าโมงไม่เกินเที่ยงเพราะว่าก่อนเที่ยงเนี่ยเป็นไปได้นะครับคือผมอยากจะเอาตัวไปอยู่ที่ยิมแล้วก่อนที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวตอนกลางวันกันต่อก็ขอเวลาไปอ่านหนังสือกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วเราอ่านจบไปแล้วนะครับก็ประมาณไม่ถึงสิบหน้านะเพราะว่าตัว Big Debt Crisis เนี่ยคือถ้าทุกคนดูเห็นไหม ตัวหนังสือเขาหนามากนะครับก็หนังสือบทที่ผมอ่านนะครับมันเป็นช่วงประมาณสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับเป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ก็เขาพูดถึงเรื่อง gold standard ก็คือการที่วันนี้เราจะพิมพ์เงินขึ้นมาเข้ามาในระบบในเมื่อก่อนนะใช้เป็นระบบ gold standard การที่จะพิมพ์เงินเข้ามาในระบบได้คือต้องมีทองคำเป็นทุนสำรองก็คือเป็นการเอาทองออกมาแล้วก็พิมพ์เงินขึ้นต้องบอกก่อนว่าการที่คนจะทำสงครามได้คือต้องใช้เงินถูกไหมในเมื่อการที่จะพิมพ์เงินออกมาในการทำสงครามเนี่ยมันมีทองคำเป็น backup ไว้อยู่ก็คือถ้าไม่มีทองคุณไม่มีเงินในการทำสงครามดังนั้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับมันก็จะเป็นช่วงที่หลายๆประเทศเนี่ยเริ่มที่จะออกจาก Gold Standard จริงๆคือออกพร้อมกันเลยเนี่ยช่วงประมาณหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็ถือว่าเป็นหนังสือที่ดีนะคือทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์ในอีกมุมหนึ่งที่มันเป็นเรื่องของการเงินคือต้องบอกว่ามันอ่านได้น้อยมันอ่านได้ไม่ถึงสิบหน้าเพราะว่าอ่านหนึ่งเราก็ต้องมาคิดต่อว่าเออมันพูดถึงเรื่องอะไรมันเคยแบบว่ามันไปแมทอะไรกับประวัติศาสตร์ที่เราเคยเรียนไหมและอย่างคือกราฟมันเยอะนะ เดี๋ยวหากราฟก่อน นี่เห็นไหมกราฟมันเยอะมาก คือถ้าอ่านแล้วเข้าใจแบบในรอบเดียวนี่คือโคตรโหดไม่แปลกหรอกครับที่เล่มนี้ผมใช้เวลาประมาณ สามสี่ เดือนกว่าจะอ่านจบก็ตอนนี้ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเทรดในตลาดภาคเช้ากัน โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าจอ interface นะครับ ก็เราเจอคู่ อี ยู อาร์ ซี เอ ดี อี ยู อาร์ ซี เอ ดี มีโอกาสเข้าตัว setup แรกนะครับ ก็คือตอนนี้แท่งเทียนทะลุเส้นนาดารยามาแล้ว ก็เดี๋ยวเรามองจังหวะในการเข้า buy ตั้งเวลาไว้ สาม นาทีนะครับ ก็อีก ห้า วิ โอเค ตอนนี้ผมเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในปลายทางว่าเออออเดอร์นี้มันจะเป็นยังไงเราจะรุ่งหรือเราจะร่วง อีกประมาณ สิบ ไม่ถึง สิบวินะ จะปิดแท่งแล้ว จะปิดออเดอร์แล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับ ออเดอร์แรกเราบวกไป เดี๋ยวเราไปดูออเดอร์สองกันหน่อย นั่นก็คือคู่ อี ยู อาร์ ซี เอ ดี ในฝั่งนี้เหมือนกัน คือมันเข้าต่อที่ setup สอง เห็นไหมว่า นาดารยาเปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวแท่งที่หนึ่ง แท่งที่สอง และแท่งที่สาม ดังนั้นมีโอกาส สอง กรณีครับ คือถ้าผมเข้าออเดอร์กราฟเบรกไปต่อกับ สอง คือย่อกลับลงมาที่เดิมนะครับ ดังนั้นเราจะลดความเสี่ยงลงนะครับ โดยการเอากำไรของคู่ อี แคท แรกมาใส่ในคู่นี้ แล้วก็ทำการกด buy ตั้งเวลาไว้ไม่เกิน สี่ นาทีก็คือเอาผมตั้งเวลาไว้แล้ว นะครับ อันตรายมากนะ โอเคนะครับ รอดูแรงนะ แรงค่อนข้างดี ตอนนี้ในออเดอร์ที่สองนะครับ นาดารยา setup ที่สอง ไม่ถึง สิบ วินะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเค เรียบร้อยนะครับ สอง ออเดอร์สำหรับเช้าวันนี้ ก็จะเป็นตัวนาดารยาทั้งสองตัวเลยนะครับ ในฝั่งขวาตรงนี้นะครับ จะเป็น setup แรก setup แรกอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือแท่งเทียนทะลุเข้ามา เราเข้าจังหวะที่เบรกเลยนะครับ ทะลุจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็มอง buy ตั้งเวลาไว้ สาม นาที ส่วนตัว setup ที่สองนะครับ หลังจากที่นาดารยาเปลี่ยนจากแดงเป็นเขียวนะครับ เราจะเข้าไปประมาณแท่งที่สอง แท่งที่สาม ถ้าแท่งสอง ตั้งเวลาสี่ ถ้าแท่งสาม ตั้งเวลา สาม นาทีนะครับ ก็สองออเดอร์บวกไปแล้วด้วยตัววีซ่าด้วยนะครับ คือเอากำไรจากออเดอร์แรกมาใส่ในออเดอร์ที่สอง ด้วยความเสี่ยง หนึ่งพันสามร้อยห้า บาทนะครับ ก็คือถ้าเสียคือเสียออเดอร์นี้ไปเลย ถ้าออเดอร์นี้เสียปุ๊บคือเราไม่เทรดต่อ แต่ถ้าเราชนะเราเอากำไรจากออเดอร์แรกมาใส่ในออเดอร์ที่สอง แล้วควรที่จะหยุดนะครับ ก็ดังนั้นเมื่อเราจะหยุดแล้วเราก็ไปออกกำลังกาย เพราะผมใส่ชุดออกกำลังกายเตรียมรอแล้ว โอเค ก็หลังจากที่เราเทรดเสร็จในภาคเช้าแล้วนะครับ ด้วยตัวนาดารยา คือต้องบอกก่อนว่านาดารยาเนี่ยมันทำให้เราเทรดได้ค่อนข้างเร็ว คือผมจะบอกว่าเราไม่ควรที่จะเฝ้าหน้าจอแบบอะไรนานๆนะ คือใช้ชีวิตในการแบบใช้ชีวิตจริงๆ มันไม่ใช่แบบอยู่หน้าจอ เพราะว่าเงินมันเป็นปัจจัยในการดำรงชีวิตถูกไหม แต่เราไม่ควรที่จะนั่งเฝ้าหน้าจอแล้วหาเงินทั้งวัน เพราะว่าในบางครั้งอ่ะการหาเงินไปเรื่อยๆ มันอาจจะทำให้เราเครียดดีไม่ดีนะครับ มันจะเสียเงินมากกว่าหาเงิน คือผมอยากจะใช้ชีวิตให้มัน balance มากที่สุดนะครับ เพราะว่าผมเริ่มต้นเทรดตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเก้า นะครับ ผมเข้าใจว่าหลายๆคนก็เป็น เพราะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนั้นนะครับ คือแบบเราเฝ้าหน้าจอเทรดเช้า บ่าย เย็น ดีไม่ดีอาจจะมีชนข่าวช่วงประมาณตีหนึ่งตีสองอีก คือทั้งวันเราอยู่กับหน้าจอคอม จนเราไม่ได้อยู่กับคนที่อยู่ข้างเราจริงๆ คือจัดสรรเวลาไม่ได้บอกว่าไม่ให้เทรดนะ แต่คือจัดสรรเวลาให้มัน cycle ของชีวิตของเรามัน smooth มันสามารถที่จะเจอสังคมได้ออกไปเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวพูดมากเกินไปนะ ก็เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันนะครับ การออกกำลังกายวันนี้ของผมก็เป็นตารางของวันอังคารนะครับ ไม่รู้ว่าวิดีโอนี้มันจะลงตอนไหนนะ วันอังคารนะครับ ก็จะเป็นการเล่น shoulder workout ก็เป็นตารางการเล่นไหล่ ก็เดี๋ยวเราไปห้องออกกำลังกายกัน วอร์มร่างกายก่อน ตอนนี้ก็ออกกำลังกายเสร็จไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อของนะครับ มาทำอะไรกินในช่วงกลางวันกัน เพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับ ผมก็จะนั่งเคลียร์งานที่ห้องให้เสร็จ แล้วก็น่าจะพักผ่อนนิดหน่อยนะครับ แล้วเจอกันอีกทีนะครับ ในช่วงตอนเย็นก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกับกวิน Indicator กันด้านนอกต่อ โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงเย็น ช่วงบ่ายผมต้องบอกก่อนนะ คือวันนี้มันเป็น vlog เกี่ยวไลฟ์สไตล์ใช่ไหมครับ คือช่วงบ่ายคือเป็นช่วงเวลาที่ ผมเคลียร์งานเดิมนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเทรดอะไรเพิ่มด้วย เพราะว่าถ้าวันนี้เราเทรดตลอดทั้งวันเลย หรือเข้าออเดอร์ตลอดเวลาแน่นอนว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยกำไรในช่วงเช้าอาจจะกลายเป็นการขาดทุนในช่วงบ่ายได้นะครับ แล้วก็ section ตลาดในฝั่งของยุโรป volatility ค่อนข้างเยอะเอ่อตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินที่เซ็นทรัลกัน อยากกินอะไรครับ
อยากกินอะไรที่เป็นเนื้อ
อยากกินเนื้อนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปที่ร้านเนื้อ แล้วเจอกันที่เซ็นทรัลครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว เดี๋ยวเราจะตามหาร้านเนื้อ ร้านนั้นก็คือร้านฉัน ร้านฉันเอง
ฮะ
ร้านฉันเอง
มันจะอยู่ได้นานเหรอ
<laughs> เดี๋ยวก็เซ้ง
มันจะอยู่ได้นานเหรอ ก็พูดเลย
โอเค คือคืออันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเอ่อเมื่อเช้าเราเทรดไปสองไม้นะครับ จากตัว setup นาดารายา แล้วก็เอากำไรจากตอนเช้านี่ถอนออกมาบางส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเงินตรงนั้นนะมากินข้าวในช่วงเย็นนะครับผมก็ไปกัน เย้ อันนี้ผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าเราไม่ได้ออกมากินอย่างนี้บ่อยๆแล้วก็ไม่ได้ใช้เงินเยอะขนาดนี้คือต้องบอกว่ามันเป็นช่วงโอกาสพิเศษคือต้องบอกว่าทุกๆการเทรดนะครับกำไรที่มันได้มามันต้องมีการบริหาร manage เงินให้ดีเพราะว่าสิ่งที่ยากกว่าการหาเงินมันคือการ เก็บรักษาเงินแล้วก็ต่อยอดเงินคือต่อยอดก็เก็บรักษาก็ว่ายากแล้วต่อยอดก็ยิ่งยากกว่าทุกคนเคยมีประสบการณ์อะไรนี้ไหมคือเราเอาเงินไปต่อยอดสุดท้ายเงินที่ต่อยอดกลายเป็นเราขาดทุน นะครับดังนั้นก็ต้อง manage ให้ดีสัปดาห์หนึ่งอ่ะเราก็ตั้งเป้าว่าเออเราจะออกมากินข้าวข้างนอกกี่ครั้งนะครับแล้วก็สัปดาห์หนึ่งเราตั้งเป้าว่าเราจะหาเงินได้เท่าไหร่จากการเทรดเท่าไหร่ความเสี่ยงขนาดไหนคือทุกอย่างมีเหตุและมีผลสำหรับการที่เราจะเข้าสู่ financial sector หรือก็คือโลกการเงินดังนั้นก็ตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ร้าน Hello Yogurt นะครับเพราะว่าเราจะตบท้ายกันด้วยของหวานแต่ตอนนี้คือขอตัวไปกินก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เรากินฉันเสร็จแล้วเป็นไงเต็มสิบให้เท่าไหร่ <laughs> เออถือเป็นการลองนะครับก็ไม่ได้แย่นะคือภาพรวมคือโอเคเลยแต่ถ้าคะแนนเต็มสิบอะให้กับของหวานร้านนี้มากกว่านั่นก็คือร้าน Hello Yogurt โอเคครับตอนนี้พาเฟ่มาแล้วเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเรากินอันนี้แล้วก็กลับ ห้องพักผ่อนนะครับพรุ่งนี้เราต้องเทรดกันต่อลุยกันต่อแล้วก็ปิดท้ายนะครับผมต้องบอกว่า vlog วันนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้แหละอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าเทรดเดอร์ไม่จำเป็นต้องอยู่หน้าจอตลอดทั้งวันนะครับคือเคลียร์ตารางตัวเองให้เรียบร้อยถ้าตื่นเช้ามาเคลียร์ตัวเองได้อ่านหนังสือเทรดอะไรให้เรียบร้อยในตอนเช้าครับเพราะว่าวันนี้เราอยู่ในตลาด binary ตลาด binary เนี่ยคือเทรดตอนเช้าสำหรับผมนะมันเป็นการเทรดที่ค่อนข้างง่ายเพราะ volatility ไม่ค่อยมีแล้วตอนบ่ายก็ไปเคลียร์งานอย่างอื่นซะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้มีแค่งานงานเดียวแล้วคือช่วงค่ำช่วงเย็นนะครับเราก็มาใช้ชีวิตกับคนที่เรารักหรือครอบครัวของเราสำหรับวันนี้นะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ใครสงสัยอยากถามอะไรก็สามารถถามมาได้เลยและอย่าลืมนะครับต้องบอกว่ากลุ่มของเราเปิดใช้สคริปต์นาดารายาแล้วอย่าลืมนะครับใครที่สนใจอยากที่จะใช้สคริปต์มาร่วมเทรดและเป็นส่วนหนึ่งกับ community ของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันในคอนเทนต์หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย